สวัสดีค่ะ วิธีการในการที่เราจะเอาสินค้าเข้าไปโพสต์ในนะคะ เราจะไปกันช้าๆเนาะอ่ะสมมุติว่าวันนี้ครูอยากที่จะเอาสินค้าตัวหนึ่งเนาะไปโพสต์นะคะ สมมุติว่าครูอยากเอานาฬิกาเรือนนี้นะคะ ไปโพสต์ในเอ่อ Marketplace นะคะ สินค้าตัวนี้นะคะ ราคา เจ็ดสิบเก้า บาท เราจะได้รับเงินถ้าเราขายได้นะ ห้าบาทเก้าสิบ สตางค์นะคะ เขาจะมีรูปให้เรา Copy เนี่ยทั้งหมดดูนะ มีทั้งหมด หนึ่งทับแปด แปลว่ามี แปด รูป คลิกที่รูปเลยค่ะนะคะ แล้วก็กด Save กด Save ให้หมดทุกรูปเลยนะคะ กด Save เลยนะคะปึ๊บ อ่า นะคะ กด Save เลย แปด รูปนะคะ ปุ๊บ ปุ๊บ และก็ปุ๊บค่ะนะคะ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มแชร์เลย กลุ่มปุ่มแชร์เลยนะคะ เข้าไปทำไม เข้าไป Copy คำว่า Copy Info ค่ะ กด Copy Info นะคะ แล้วออกมาค่ะ ไปเข้าที่ Facebook นะคะ ให้ทุกคนคลิกที่ปุ่มขีดสามขีดตรงนี้นะ แล้วเข้าที่กลุ่ม เข้าที่เมนู Marketplace ค่ะนะคะ จากนั้นให้เลือกที่คำว่า Sales ค่ะ แล้วเลือกที่คำว่า Item ค่ะ เราจะเข้ามาหน้าโพสต์สินค้านะคะ แล้วก็กด Add ค่ะ แล้วก็เลือกสินค้าก็คือเลือกนาฬิกาที่เรา Copy รูปมาเมื่อกี้นี้นะคะ ตรงนี้จะใส่ได้ทั้งหมด แปด รูป เออจะใส่ทั้งหมด สิบ รูปนะคะ แล้วก็กด next ค่ะ นะ สินค้าก็จะมาแล้วเนาะ จากนั้นให้มาที่ description ค่ะ แล้วให้กด กดค้างไว้นะ แล้วก็กด place ค่ะ นะคะ ตรงนี้เราจะใส่ชื่อสินค้าหน้าราคาก็คือ price ใส่ เจ็ดสิบเก้า บาท แล้วก็สินค้าตัวนี้คืออยู่ในหมวด เอ่อ jewelry นะคะ หรือว่า accessory นะคะ แล้วก็เลือกหมวดได้นะ ตรงนี้เลือกหมวดให้ตรงนะคะ แล้วก็ให้มาเลือก condition เป็น new ค่ะ สินค้าใหม่เนาะ ให้เลือกเป็น new นะคะ condition ถ้าไม่เลือกนี้มันก็จะไม่ไปโพสต์นะ แล้วก็เลือกแบรนด์ Hastra นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อสินค้าด้วยนะ อ่ะ ตรงนี้พิมพ์ชื่อสินค้าหรือ title ว่า นาฬิกาหัวเข็มขัดนะคะ เขียนว่านาฬิกาหัวเข็มขัด อ่ะ สมมุติว่าครูจะใส่คำว่า นาฬิกา นาฬิกา หัวเข็มขัดนะคะ สินค้าเราสามารถเลือกได้หมดเลยนะคะ ในนั้นที่จะเอามาโพสต์นะคะ ปุ๊บ อ้าว เดี๋ยวเขียนผิด อ่า แล้วเราก็มาใส่ตรงข้างล่าง กรอกให้ครบทุกช่องนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าว่านาฬิกาค่ะ ผู้หญิง อ่ะ นาฬิกาผู้หญิงนิดนึง เป็นการใส่แฮชแท็กให้กับสินค้าของเราค่ะ นะคะ อ่า แล้วก็ให้ติ๊กถูกตรงนี้นิดนึงค่ะ offer delivery นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เลือกที่ next ด้านบน next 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 ทีนี้คุณก็เอาไปเลือกเข้ากลุ่มที่เมื่อกี้ครูสอนวิธีการเข้ากลุ่มนะ มีกี่กลุ่มนะคะ เขาให้ใส่ได้แค่ ห้าถึงสิบ กลุ่ม ทุกคนให้มาดูที่ตรงหัวนาฬิกานะคะ ถ้าขึ้นคำว่า active แล้วเนี่ย แปลว่าสินค้าของเรานั้นเข้าไปในกลุ่มเรียบร้อยแล้ว เราก็รอขายได้เลยค่ะ